ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์อาฮาจะเป็นยังไงถ้าเราสามารถเบ่งอื้อปูดปาดออกมาเป็นสิ่งของต่างๆได้อะได้ตั้งแต่ของเล็กๆน้อยๆอย่างกล่องนมทิชชู่ไปจนของใหญ่บิ๊กบึ้มเช่นรถยนต์เครื่องบินเงี้ยว้าวหมาอยากลองเบ่งเครื่องบินมานานแล้วมาดูกันดีกว่าว่าหมากับลูกพี่จะสามารถอื้ออื้อปูดปาดออกมาเป็นอะไรได้บ้าง Let's go เฮ้ยพี่ล็อก
อ่ะเฮ้ยเราก็จะคาสเก้
ลูกพี่วันนี้เราจะมาสร้างตำนานกันอีกแล้ว
วันนี้เราจะมากินให้เต็มที่แล้วก็ให้เต็มส้วมครับคุณผู้ชม
เราจะมาสร้างตำนานขี้สุดแสนจะอลังการพี่ล็อกเตรียมพร้อมเร็วเข้า
เอาเลยเหรอมาถึงเอาก่อนเลยเหรอ
ใช่
กงตูนเร็ว
นี่ปาดแรกออกไปแล้วเนี่ย
อืม โอ้โหเสียงอือหือ
ไหนดูซิรอบแรกเราจะอื้อๆออกมาเป็นอะไร อุ๊ยเริ่มเห็นแล้วเบ้แล้ว
เฮ้ยเหมือนฉันจะเป็นเอ้ยจุ๊บกึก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 เกย
ว้าวมาอื้อๆออกมาเป็นขนมปังทาแยมเบ้แล้ว
ส่วนของฉันเป็นนี่ลูกฟุตบอล
นี่ทุกคนเสร็จแล้วเราก็จะเอามาขายเหมือนโกอาการ์เด้นเป๊ะแต่แค่เราไม่ต้องเสียเวลาไปปลูกเราสามารถนี่เลยงอกออกมาจากก้นอัปเกรดได้ด้วยนะคะนี่เลยอัปเกรดพลังแห่งการเบ่ง
เราจะสามารถเบ่งได้แรงยิ่งขึ้นครับอันนี้น่าจะสำคัญ
อุ้ยพี่ล็อกต้องต้องการอันนี้มากเลยอะดวงเนี่ยดวงดวง
ทำไม
เพื่อให้ได้ของดีไงเย้ยอีเวนต์ดาวตกเว้ยล็อก
เฮ้ย ว้าวซ่าดาวตกดาวตกลงมาแล้วเราทำไงอ่ะเราก็ต้องเบ่งอึสต่อไปครับผู้ชม
อุ้ยไม่แน่มันอาจจะมีเอฟเฟกต์พิเศษเหมือน Grow a Garden ไงพี่ล็อกว้าวทำไมตูดพี่ล็อกเป็นงั้นอ่ะ
แน่ <laughs> เป็นตดจรวดครับคุณผู้ชมเพราะผมจ่ายตังค์
เออ ลูกพี่ดูที่ตูดฮัสกี้
ว้าว <laughs> รถทั้งคัน
เฮ้ยจอยเบ อุ้ยเพื่อนออกเพื่อนออกเป็นจากุชี่พี่ล็อก
มองว่าฉันเกือบโดนไอ้อุกกาบาตทับหัว
ลูกพี่หมามีอะไรบอกด้วยอะ
ว่า
เมื่อกี้ระดับ mythic เลยเนาะ
ระดับ mythic นะไปเช็คราคาดิเช็คราคาดิลงลงให้เท่าไหร่ลง
ลุงรถคันหล่อเหลาเนี่ยราคาเท่าไหร่ สองหมื่นสามร้อย
ฮิ
แล้วพี่ชายเบคอนยืนยิ้มเนี่ยเขาทำอะไรอ่ะ
อ๋อหมังง้อพี่ชายเบคอนคนนี้เขารับซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ครับให้ราคาที่แบบว่ามากกว่าเดิมห้าเท่า
รถนะเป็นอาวุธไหมคะเอามาฟาดหน้าอย่างเงี้ย
มันจะเป็นอาวุธกี่โมง
งั้นมาเบ่งตดโอ้ยไฟพี่ลองโดนหัวฮัสกี้
หมังง้อต้นไม้สักต้นไหม
ลูกพี่หมากำลังจะอื้อออกมาเป็นสกูตเตอร์
poop a tree ครับคุณผู้ชม
poop a scooter อื้อที่บันเทิงมากว้าวพี่หรอก
อะไรอ่ะ
หมากำลังอื้อเป็นโนหลังยาวออกมา
ฉันว่าแกต้องการสิ่งนี้เอาไว้ใส่เดี๋ยวตอนนี้เหม็นมากเลยเนี่ย
เฮ้ยไม่เอา
ขายของกันทำทุนขายของทำทุน
มาจะขายแล้วเหมือนกัน sell all ไปเลยว้าวสองแสนพี่หรอก
เฮ้ย <laughs> ว้าวระดับ legendary เนี่ยมันก็
สุดยอดนี่ไปล็อกคอยดู husky ไป boost luck มาแล้วมองจ้องก้นของ husky ให้ดี
เฮ้ย
ว้าว
เฮ้ยว้าวว้าว
ว้าว นี่เครื่องสบิน
เฮ้ยมันจะเกินไปแล้วนะหวังว่านะ
ลุงเครื่องสบินเนี่ยมันราคาเท่า สี่แสนสองหอยจ้ะหอย
เฮ้ย
ปูของปูพอเบง
มาง้อแกอึสเอาบรรพบุรุษตัวเองออกมา
มาขี้ปูออกมาทุกคน เรามาหาทำเลกันดีกว่าพี่ลองมาดมตูด husky ทำไมมันทุเรศรู้เปล่า
ก็แกอย่าไปตรงอื่นแน่
ก็พี่ลองมาก้มอะไรตรงนี้
เฮ้ยอะไร
อุ๊ย
กล้วย
ของมาเป็นป๊อปคอร์นพี่ลองกินไหมคะสดๆจากตูดเลยอุ๊ย
ป๊อปคอร์น เฮ้ย
อุ๊ย
เฮ้ย
ไม้กวาดแฮร์รี่พอตเตอร์ ขี้กับพี่แล้วมันไม่ค่อยมงคลไปขี้คนเดียวดีกว่า
ไอ้แบบอุ๊ยโอ้โหเป็นโนหลังยักษ์ครับคุณผู้ชมระดับ mythic ว้าวซ่าในที่สุดผมก็อึสอะไรออกมาดีๆได้แล้วเดี๋ยวดูดิ
ลูกพี่เมื่อกี้อะไรว่าแวบสีฟ้าเมื่อกี้ใครใครอื้อสัตว์ประหลาดใหญ่ๆออกมา
อะไรอ่ะ แกตาฝาดไปเองนะว้าว
นี่ไงหมาอัพลักได้แล้วเห็นเปล่ามันมีประโยชน์
ทุก ทุกคนขอคำแนะนำเวลาหมาแล้วมันปากแจ๋วหน่อยครับว่าจะไปฝึกกับครูที่ไหนดีให้มันรู้จักความสัมมาคารวะกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เลี้ยงมันมาบ้าง
เนี่ยหมาอื้อของโปรดพี่ร็อคออกมาด้วยอะคุกกี้
<laughs> คุกของแท้เลยมันก็ใช่ว่ามันเริ่มเกินแล้วว่าดูดิเฮ้ยนี่ไงนี่ไง mutate ว้าวซ่า
ไหนพี่ล็อกไปดูดิมันได้เท่าไหร่
ว้าว เนื้อสเต็กพันปักษาเช็คราคาเช็คของหน่อย ราคาสองร้อยบาทก็
ไว้กากเกลือ
มากๆ
นับจากนี้จะเป็นการแข่งขันเบ่งพลังตด
เอาตูดชนตูดเรียบร้อย
แล้วก็ไม่พร้อมเลยยัง
จัดไป
หาย
เฮ้ย
จ้า
นี่ตดฉันแรงกว่าเยอะบอกเลยอืม
นี่แต่หมามาเป็นแป้นบาสเลยนะจ๊ะ
<laughs>
นี่ตดปลาต่อยสักที
อืม
ว้าวเราห่วงยางเป็ดไหมจ๊ะ
ทุกคนครับพลังเบ่งของผมเนี่ยมันรุนแรงกว่าของหมาโง่นะเพราะหมาโง่ไปอัพแต่ลัก
ใครบอกพี่เราก็มาอัปเดตละ
นี่ไงเบ่งได้เร็วแล้วรวดแรง <laughs> ฉันเบ่งได้รวดเร็วและแรงกว่าแก
ทุกคนพี่ล็อกลิ้นเปรี้ยวไปหมดแล้วฮะทุกคนหมาว่าที่ตรงเนี้ยไม่ค่อยมงคลอุ้ยไม่ค่อยมงคลในการเบ่งอึๆเลยตรงนี้ดีกว่าห้องน้ำมันมีไว้เพื่อเบ่งพี่ล็อกเข้าใจปะ นี่ทุกคนหมาจะเบ่งตรงนี้แบบหล่อเท่โฮบบ ว้าวแผ่นสแคตดีเจพี่ล็อก
เฮ้ยจะมีความรู้สึกว่าเบ่งข้างนอกเนี่ยมันได้ของดีกว่าป่ะบางก็
ตรงนี้แหละหมารู้สึกได้ถึงความมงคลเนี่ยดูดิเบ่งออกมาแต่ของใหญ่ๆพี่ล็อก
มงคลจริงรถยนต์ออกมาเลย เฮ้ยโอ้ยเฮ้ยนี่มันสุดยอดไรเฟิลที่แบบว่า mutate
ทำไมของหมาไม่เห็น mutate สักทีอะ
mutate เป็นน้ำแข็ง เนี่ยแกลืมลืมดูหรือเปล่าดูนี่ดู
ลูกกูไม่มาได้กีตาร์ไฟฟ้าชาวล็อก
อุ้ยอันนี้หล่อเท่ฮัสกี้เช็คราคาดีกว่า
ลูกกูไม่เพื่อนได้ดาวตกเพื่อนขี้พระจันทร์ออกมาหรือเปล่า
เพื่อนได้อะไรไม่รู้แต่ฉันขายของได้หกแสน
ไหนดูที่ขายหมดเป๋าได้เท่าไหร่ สี่แสนเอง
ไหว
ลูกพี่ทำไมมันใหญ่อย่างนั้นอะไรอ่ะ
มันฝรั่งอะไรวะเนี่ยว้าวอุกกาบาตหนึ่งแสนกิโล
ทุกคนมามาเบ่งมอเตอร์ไซค์คุณปู่ออกมาได้
เออมันก็นึกว่าจะแพง สองหมื่นเจ็ด
ไว้กักเกลือนี่นา
โทถัง อ้าว
แล้วก็พี่แบ่งอะไรออกมาเมื่อกี้
เบ่งจนมันหดเข้ากลับเข้าไปแล้วอ่ะฉันเสียดายมากเลยอ่ะ
เอาพี่เรากดภูไม่ทันเหรอ
ใช่แล้วฉันอุตส่าห์เบ่งด้วยปากอุตส่าห์ออกแรงเต็มที่ฉันเสียใจอ่ะ
แบบนี้สินะที่เขาเรียกว่าขี้หักใน หอยขี้บนดาดฟ้านี่ไงได้ของใหม่โซฟา
ดูดดวง husky ครับคุณผู้ดู
ลูกพี่อาร์มแชร์นั่งไหมจ๊ะ
ดูดดวง husky ได้ไหมกวาด
เฮ้ยพี่ล็อกหยานี่เลย husky ขึ้นไปขี้บนจุดสูงสุดเฮ้ยจ้าว้าวนี่ไงเห็นไหมของใหญ่ออกเลย
ดูดวง husky เราต้องสูงกว่าครับคุณผู้ชม
เดี๋ยวไปขายพี่ชายก่อนเดี๋ยวพี่ชายเขาหนีไปงานเข้าไปเหรอ
ทำไม
พี่ชายเขาเปลี่ยนเขาไม่ซื้อสัตว์แล้วเขาเปลี่ยนไปซื้ออาหารแทน เฮ้ยจ้าว้าว เก้าพัน กิโล
สู้สยอด
นายขอดูราคาหน่อยมันใหญ่ขนาดนี้มันต้องแพง
ไม่แพงหรอกหมื่นเดียว
สองหมื่นสองเบล
โอ้คุณกิตูดครับตอนนี้นะครับสถานการณ์ได้เปลี่ยนไปแล้วเพราะว่ามีลมหนาวหิมะมาได้มาลงที่เกาะของเราครับคุณกิตูดครับ
ในที่สุดก็มีอีเวนต์ใหม่นอกจากอุกกาบาตตกสะเทียนั้นหูแตก
อันนี้จะทำให้แบบว่าเราเอ่อเบ่งได้ยากยิ่งขึ้นนะครับเพราะหูรูดเรานี่มันจะแข็งตัว
ไหนลองดูหน่อยมันจะเอื้อออกมาติดสถานะน้ำแข็งหรือเปล่าไม่เห็นมี มันจะมีอากาศทำไมเนี่ยเมื่อมันไม่เห็นติดสถานะเลยอะเบล
เออ เพราะมันเลยถ้วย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 
ทุกคนเมื่อกี้เราถ่ายไม่ทันนะเพื่อนเบ่งหอคอยป้อมปราการออกมา
มันไม่สำคัญหรอกเพราะว่าไอหอคอยนั่นน่ะเดี๋ยวฉันจะเบ่งให้แกดูเองว่าก็
เฮ้ยหมาต้องได้ก่อนเว้ย
มันไม่เกินกำลังตูดของพวกเราอย่างแน่นอน
หมายังไม่มีตังอัพของใหญ่เลยอะเว้ย
คือ
อุ้ยมีแล้วนี่ไงเอาอะไรดีระหว่างแรงเบ่งกับ mutate อะเว้ย
เอาลักดีกว่า
งั้นเอาแรงเบ่งแล้วกัน
แล้ว <laughs> อุ๊ยฉันอัพแรงเบ่งครบแล้วครับเต็มร้อย
หมาก็เหมือนกันมัน max แล้วไหนดูสิมันจะเบ่งของใหญ่อะไรออกมาได้บ้างอุ้ยอะไรแดงๆอุ้ยไอติมน่ารักนี่ไงพี่ชายเขารับซื้อพอดีเลยพี่ชายเอาไปไอติมสดใหม่จากก้นเลยเหรอพี่ล็อกเจ๊คนนี้มายืนจ้องฮัสกี้ฮัสกี้เขินอ่ะ
ไอศกรีมโคน เขาอาจจะเล่นไม่เป็นไงเขาดูวิธีเล่นจากแกเขาดูจำเทคนิคแกไปใช้อะไรอย่างนี้ไง
อุ้ยนี่ไงในที่สุดลูกคุณพี่ติดสถานะแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
จากุชิทองคำ
ว้าว
ลูกพี่ไปดูราคาแล้วเขา
ราคาห้าบาท
มันต้องแพงดิ
แสนเก้าฮัสเก้แต่ฉันอยากได้หอคอยอ่ะฮือฮือฮือ
เพื่อนขี่รถบรรทุกออกมาพี่เราเห็นเมื่อกี้เปล่า
ไม่เห็นอยู่ไหนอ่ะเฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงรถบรรทุก
พี่ชายสุดยอดเลยก่อนหน้านี้ก็หอคอยเขานี่ก็รถบรรทุกเขาต้องเล่นมานานแล้วเป็นจำนวนมากแน่เลยนั่นแหละค่ะทุกคนเกมที่เราจะต้องโกงตูดเบงตดของแปลกๆออกมาถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมาแล้วก็ลูกพี่ด้วยใครเบ่งอะไรออกมาแปลกๆที่เรายังเบ่งไม่ได้ก็คอมเมนต์มาอวดกันหน่อยนะฮะพี่เราเมื่อกี้หมาได้กล่องนม
อันต่อไปเนี่ยหอคอยแกดูดีๆนะหอคอยหอคอยหอคอยคอยต่อไปแล้วกัน